เริ่มในการตั้งกระทะกันเลย จากนั้นก็เทน้ำมันลงไป ส่วนไก่นั้นก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ที่สำคัญตั้งไว้ข้างนอกด้วย เพราะว่าอุณหภูมิ 5 องศา ตั้งกระทะเสร็จแล้วก็มาตั้งกาแฟกันต่อเลยเพื่อไม่เสียเวลา คุณสามีจัดเข้าของเรียบร้อยมาก หาของได้ง่ายมากจากปกติคือรกรุงรังสุดๆ เปิดมาเจอเพื่อที่จะเอากาแฟก็คือตกใจมากเรียบร้อยมากเลย คุณสามี มาดูกระทะอีกทีหนึ่งปรากฏว่าลืมเปิดไฟก็เลยต้องเปิดไฟ นึกอยู่ตั้งนานว่าทำไมถึง มันไม่ร้อนสักที ลืมไปว่าวันนี้ยังไม่ดื่มน้ำ ดื่มน้ำก่อน 200 ml ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็อยากจะมีการโชว์ไก่ที่หมักไว้ตั้งไว้ข้างนอกให้ทุกคนดู น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็มาทอดกันเลย ชอบกระทะนี้มากเลย เพราะว่าข้างล่างเขาจะเล็กส่วนข้างบนเขาจะ ใหญ่ ทำให้ไม่เปลืองน้ำมัน ได้ที่แล้ว ก็พลิกเขาซะหน่อยให้เขาแยกกัน เพราะว่าใส่แป้งทอดกรอบนิดนึงก่อนที่จะทอด ตอนนี้ไก่ทอดกรอบได้ที่แล้วก็ยกได้เลย สีออกมาสวยงามมาก เตรียมน้ำ 250 มล.จากนั้นก็ใส่น้ำตาล 1.5 ช้อนโต๊ะ ใส่ยีสต์ 7 กรัม ผสมให้เขาเข้ากันเลย เกลือที่ลืมไม่ได้ใส่เข้าไปเศษ1/4ช้อนชา วันนี้ใช้แป้ง 500 กรัมทำบ่อตรงกลาง จากนั้นก็ เทน้ำมัน 30 มล.ใส่โยเกิร์ต 60 กรัม ใส่น้ำที่ผสมยีสต์ลงไป ผสมได้ขนาดนี้แล้วก็ใช้เครื่องตีมือมาตีกันต่อได้เลย ใช้เวลานวดแป้ง 10 นาที ได้แป้งที่เนียนมากแล้วก็ปิดฝาไว้ 30 นาที รอมาทอดกันต่อเลย ตอนนี้ได้ที่แล้วก็มาแบ่งแป้งกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยเลยจะได้แบ่งแป้งกันง่ายๆ แบ่งได้ก้อนละ 35 กรัมนะคะ ตอนนี้แบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วก้อนละ 35 กรัมนะคะ ก็ปั้นให้เขาสวยงามเลย พอลูกท้ายๆเริ่มจะแบบง่ายๆแล้วนะคะ เปิดไว้แบบนี้เลย เขาจะคล้ายกับโรตีปาแยเลย จะทอดเป็นโรตีปาแยก็ได้ในสูตรนี้ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะไว้แล้ว รอให้เขาร้อน เดี๋ยวเราไปทอดกัน พอรอให้เขาเย็นแล้วเราก็จัดการมาคลุกน้ำตาลกันต่อเลย เพราะว่าเวลาคลุกน้ำตาลตอนที่ขนมเขาเย็นแล้วจะติดน้ำตาลดีมาก สนุกกันละทีนี้ แพ็คแพ็คแพ็คใส่กล่องเลย เดี๋ยวเราก็ไปชิมกันต่อหลังจากที่แพ็คเสร็จแล้ว ก็เหมือนโรตีปาแยนะคะ แต่คือเขานุ่มมากไม่มีไข่เลย อร่อยมาก ตอนนี้ก็กินแล้วก็ชิมกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะไปตาดีกากัน ไปดูว่าจะมีขนมอะไรบ้างเยอะแยะมากมายวันนี้ ไปต่อกันเลยค่ะ อ๋อ Apa cayo banyak. Oh, ni jual aku nah ni.
Piyo buat pergi berah ni.
Pade. Enyeng. Pade.